สนับสนุนโดย มูลนิธิ Miracle of Life
Wow Bunthoeng
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ว้า
ว้าวบันเทิงสาระบันเทิงแบบไม่จำกัดค่าย
วบันเทิง พบกับพวกเราสองคนนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ เวลาดีๆแบบนี้นะคะห้าทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่งนะคะ
ครับ
ฟังข่าวแล้วก็กวางกิรับหน้าที่อัปเดตข่าวบันเทิงมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ
ใช่แล้วละครับ พบกันในคืนวันศุกร์
สิ้นเดือนนะคะ
สิ้นเดือน
วันนี้ก็จะเป็นวันที่คนที่ไม่หลับไม่นอน
ใช่
ก็จะไปเที่ยวสังสรรค์กันตามประสานนะคะแต่ก่อนแต่ก่อนที่จะไปเที่ยวกันนั้นนะคะ
ไป ครับ
เดี๋ยวเรามาฟังข่าวอัปเดตข่าวบันเทิงกันนิดนึงดีกว่า
ใช่ ไปไปหาความบันเทิงแล้วมารับรู้ความบันเทิงกันก่อนบ้างดีกว่านะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้มีหลากหลายข่าวบันเทิงที่เรานำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ ไปที่ช่วงแรกของเรากันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
กับช่วง
ว้า
ว้าวอัปเดต
วอัปเดต ว้าว อัปเดต
วันนี้ก็มีละครอีกหนึ่งเรื่องนะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นละครฟอร์มยักษ์นะครับของของทางช่องสาม
อืม อืม
ซึ่งได้ฤกษ์บวงสรวงไปเมื่อช่วงสายวันนี้เอง แต่จะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามรายละเอียดกันครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่แหละครับได้ฤกษ์บวงสรวงไปแล้วเมื่อช่วงสายของวันนี้เองนะครับสำหรับละครเรื่องบ่วงอธิษฐานนะครับของค่ายเวฟทีวีละครแนวดราม่าเข้มข้นที่มีทั้งยุคอดีตและก็ยุคปัจจุบันนะครับซึ่งผู้จัดละครคุณตู่ปิยวดีเนี่ยได้นำทัพนักแสดงทั้งคุณหมากปริญแพทริเซียกู๊ดนะคุณหยาดทิพย์รัชปาน แล้วก็มีนักแสดงอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับมาร่วมพิธีที่ช่องสามหนองแขมวันนี้ก่อนเปิดกล้องถ่ายทำวันแรกในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับโดยทั้งสามเล่าว่าได้มีการเตรียมตัวกันประมาณ สาม เดือนมาแล้วนะครับ ทั้งมีการเวิร์กช็อปการขี่ม้า การยิงธนู
ค่ะ
รวมถึงการฟิตร่างกาย แต่ก็ยอมรับว่ายังกังวลอยู่บ้างนะครับ ก็คือเรื่องของภาษา เพราะว่าต้องอยู่ในยุคพีเรียด เพราะว่ายังไม่มีความชินกันด้วยละครับ
ค่ะ ส่วนฉากเปิดกล้องวันอาทิตย์นี้นะคะ ผู้จัดอย่างคุณตู่ปิยวดีค่ะ ก็เล่าให้ฟังว่าเป็นฉากเบาๆที่บ้านของพระเอกในยุคปัจจุบันค่ะ
ครับ
เพื่อให้นักแสดงเนี่ยได้ปรับจูนเข้าหากันกับ character ก่อน เอ่อก่อนที่จะลงมือถ่ายฉากใหญ่ๆนั่นเองนะคะส่วนแฟนๆของหนุ่มหมากปริญนะคะ
ครับ
ที่อยากเห็นหนุ่มหมากเนี่ยเล่นละครพีเรียดเรื่องแรก
อืม
ในลุคใหม่นักรบผมยาวพลาดไม่ได้นะคะสำหรับบ่วงอธิษฐานของเวฟทีวีทางช่องสามเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
ฐานวันนี้ก็ได้มาบวงสรวงกันนะครับผมก็เร็วๆนี้จะได้เปิดกล้องแล้วครับดีใจครับ
ค่ะ
อย่างที่ทุกคนทราบก็คือมีสอง part ปัจจุบันกับอดีตนะครับผมก็จะเป็น
อืม
character ที่ต่างกัน
เรื่องผสมภาษาเรามีปัญหาอะไรอย่างนี้ไหม
ค่ะ หนูไม่เคยเจอภาษาแบบนี้มาก่อนค่ะ ภาษาในอดีตคือขนาดพี่หยาดกับพี่หมากบางครั้งยังงงแล้วแล้วหนูจะรู้เรื่องได้ไงคือแบบมันยากมากๆค่ะ
ไม่รู้ว่าคนอื่นจะชอบหรอแต่แต่ผมชอบเพราะว่ามันมันมันแปลกดีไม่เคยไว้ผมยาวแบบนี้ใช่
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับบ่วงอธิษฐานก็เอ่อเป็นการพลิกบทบาทนะคะ จริงๆของเราทั้ง สาม คนเลย แล้วก็คือจะมีเอ่อทั้งภาคอดีต
ใช่
แล้วก็ภาคปัจจุบันให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบความรักความแค้นเนี่ยว่าดูแล้วรับรองต้องแบบว่าอินแล้วก็ต้องแบบน่ากลัว
อืม
อาจจะดูคนเดียวไม่ได้
นี่
มาต่อกันที่พระเอกคนนี้บ้างครับหลังจากที่สาวคิมเบอร์รี่
ค่ะ อืม
ออกมาเปิดใจแบบเขินๆนะครับถึงสถานะความรักกับพระเอกหนุ่มหมากปริญไปเมื่อวันก่อนนะฮะแถมยังพูดผ่านสื่อด้วยว่ารักฝ่ายชายเพราะความน่ารัก
ที่รักรักยังไงนะนี่นะ
เอ๋ ใช่ครับจนทำให้บรรดาแฟนคลับนี่ถึงกับฟินเวอร์กันไปเลยนะครับล่าสุดทางฟากของหนุ่มหมากเองครับก็ไม่น้อยหน้านะฮะออกมาหยอดคำหวานส่งตรงไปถึงนางเอกสุดที่
<laughs> ค่ะ
love กันบ้างแล้วละครับว่าตนเองก็รักฝ่ายหญิงเช่นเดียวกันนะ
อืม อื ม พูดงี้เลยค่ะ
ครับ
ส่วนสถานะตอนนี้นะคะจะจะใช้คำว่าแฟนได้หรือไม่นั้นนะคะ เจ้าตัวเชื่อว่าคนทั้งประเทศเนี่ยน่าจะทราบดีอยู่แล้วว่าคืออะไร
ครับ
ก็แล้วแต่ว่าใครจะจิ้นกันไปนะคะ ส่วนของขวัญที่เจ้าตัวได้มอบให้สาวคิมนะคะ ในงานวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เจ้าตัวเนี่ยได้มอบกรอบรูปซึ่งเป็นรูปที่สาวคิมชอบอยู่แล้วนั่นเองค่ะ
ครับ
โดยเจ้าตัวนะคะบอกว่าตั้งใจทำแล้วก็มอบให้เป็นคนแรกเลย และยังบอกอีกด้วยนะคะว่าตนนั้น ใช้คำพูดเรียกคุณคิม
ว่า
ว่าอ้วนอืม
อื
ส่วนสาวคิมนะคะ
ม
จะเรียกตนว่าอะไรนั้นนะคะ ยังไงก็ฝากฝากพี่นักข่าวเนี่ยไปถามสาวคิมเองก็แล้วกัน
แต่ตอนนี้ไปฟังหนุ่มหมากกันก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ
ก็ก็มันเอ่อมันเป็นอะไรที่รู้สึกดีแล้วก็ happy ทั้งคู่อ่ะครับผมมันอาจจะถึงเวลา ที่ มันสมควรหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่เราสบายใจด้วยที่ทุกอย่างมันโอเคด้วยก็ถ้าเอาจริงๆนะ เราก็เป็นแบบนี้กันมาตั้งนานแล้วนะครับผมอืมก็ก็เรื่องแบบนี้มันก็อยู่ที่คนสองคนมากกว่า เราก็รักเขาเราก็รักเขา คำว่าแฟนเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกก็อยากอยากจะให้คิดเอาเองเขาทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละอ๋อใช่ใช่ครับก็ดอกไม้นี่ก็ก็เป็นอ่าให้เขามาแต่งละที่ร้านให้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ของขวัญจริงๆก็คือกรอบรูปรูปรูปถ่ายนานไหมเหรอก็ก็สักพักครับผมก็เป็นรูปที่ถ่ายเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเรียกคิม เรียกอ้วน เดี๋ยวไปถามเขาดีกว่า
มาถึงนางเอกสาวของเราบ้างครับกับแพทริเซียกู๊ดนะฮะก็เขาบอกว่ามีแนวโน้มสูงมากที่จะหักอกพระพระเอกคู่จิ้นคุณสนยุคนั่นเองฮะ
ค่ะ อืม อืม อืม
เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยมีคนตาดีแอบเห็นเจ้าตัวมักจะควงแขนหนุ่มหล่อกล้ามใหญ่อย่างเด่นคุณงามเนตรเนี่ยไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยครับ
อืมค่ะ เหรอ
ซึ่งล่าสุดในงานบวงสรวงเรื่องนี้เหมือนกันครับเราก็
ค่ะ
ถามหน่อยเอ๊ะเป็นยังไงนะฮะ
ถามหน่อยเอ๊ยยังไงบ้างข่าวคราว
สาวแพทริเซียก็ออกมาออกมาชี้แจงนะครับถึงเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วหนุ่มเด่นคุณเนี่ยไปทานข้าวด้วยกันก็บอกว่าจริงครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าหนุ่มเด่นคุณนั้นเป็นพี่ชายคนหนึ่งที่ตนสนิทเท่านั้นเองครับส่วนความสัมพันธ์กับหนุ่มเด่นคุณนั้นอยากให้เป็นแค่พี่น้องเนี่ยไม่มีอะไรเป็นพิเศษมากกว่านี้ครับ
อืม ค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะ หนุ่มสนยุคจะคิดอย่างไรนะคะ สาวแพทริเซียตอบว่าไม่มีเลยค่ะ พี่สนหายไปไหนไม่รู้แล้ว อืม อาจจะเป็นเพราะว่างานยุ่งช่วงนี้นะคะ จึงทำให้ไม่ค่อยได้คุยกันสักเท่าไหร่ค่ะส่วนความสนิทสนมกับหนุ่มทั้งสองคนนั้นนะคะ
ครับ
สาวแพทริเซียเนี่ยบอกว่าสนิทกันคนละแบบนะ เพราะว่าอย่างกับพี่สนเนี่ยนะคะ ตนนั้นเนี่ยรู้จักมานานมานานกว่า
อืม
นะคะ แต่กับคุณเด่นคุณเนี่ยเพิ่งรู้จักกันระยะสั้นๆ แต่ก็รู้สึกสนิทนะ
อืม
อืมนะคะ พร้อมบอกอีกด้วยนะคะว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าหนุ่มเด็ดคุณนั้นจะใช่สเปคของตนหรือเปล่าค่ะ ยังไงก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ
ก็เป็นพี่ที่สนิทค่ะต่อค่ะติดต่อเพราะเราเองก็รู้จักกันอยู่ช่องเดียวกันเนาะ
อืม
สนิทกันได้ยังไงอะคะ
อันนี้ อ๋อก็เจอกันตามงานช่องต่างๆค่ะเจอกันหลายรอบนะไปคอนเสิร์ตก็เจอขนาดไหนอะคะก็ก็สนิทแบบก็เป็นเพื่อนกันอ๋อไม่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 ถึงขนาดนั้นค่ะไม่ถึงขนาดนั้นด้วยพี่สนเขางานก็เยอะเนอะหนูก็เรียนมันก็เลยเจอกันได้ยากหน่อยมันคนละแบบอะค่ะเพราะพี่สนคือหนูได้ร่วมงานกับเขาแบบนานๆรู้จักกันมานานกว่าพี่เด่นแต่รู้จักแบบระยะสั้นแต่ก็สนิทใช่
เขาไหมคะเป็นสเปคไหมคะ
ไม่เอา โอ้ยไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ต้องดูไปก่อน
ใจยังว่างไหมคะ
ว่างค่ะว่าง
มาถึงนางเอกคนนี้ครับเขาบอกว่าปิดฉากความรักลงไปอีกแล้วนะฮะสำหรับนางเอกสาวหยาดทิพย์ราชปาลของเราเนี่ยนะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยมีข่าวว่ากำลังซุ่มคบหาดูใจกับหนุ่มลูกครึ่งรูปหล่อนะจนถึงขั้นมอบแหวนเพชรแทนใจให้กันในวันวาเลนไทน์นะครับเพื่อเป็นการการันตีว่าความสัมพันธ์นั้นเป็นยังไงนะฮะโดยล่าสุดขณะที่สาวหยาดเดินทางมาร่วมบวงสรวงละครเรื่องนี้เนี่ยเจ้าตัวก็ออกมาเปิดเผยให้ฟังว่าความสัมพันธ์กับหนุ่มลูกครึ่งคนนั้นเนี่ยได้ยุติการพัฒนามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็คือเลิกรากันไปแล้วไม่คุยกันแล้วช่วงนี้นะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อื ม ค่ะ ซึ่งเหตุผลก็เพราะว่าตัวนั้นมองว่าหากคบกันในฐานะเพื่อนเนี่ยน่าจะลงตัวกว่า
อืม
อืมนะคะ พร้อมออกปากว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเริ่มศึกษาดูใจอยู่กับหนุ่มนอกวงการแล้วด้วยอ่าค่ะ
อ๋อครับ
แต่ยังไม่พร้อมจะเปิดเผยรายละเอียดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสาวหยาดกันค่ะ
อ๋อเออไม่ไม่ได้คุยกันแล้วค่ะเออเป็นเพื่อนกันค่ะ สักพักหนึ่งแล้วค่ะ คือจริง ๆ เรื่องมันก็จบไปแล้วเนาะไม่อยากไปพูดถึงดีกว่า จบกันดีค่ะเป็นเพื่อนกัน ก็มีค่ะมีมีบ้างค่ะโอ้ยตายละ คนใดค่ะ พักหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะเป็นคนนอกวงการค่ะ ไม่ไม่ไม่บอกละกัน ขอเก็บไว้ขอเก็บไว้ก่อน
โอ้
นี่คือความบันเทิงในช่วงแรกเท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามีอีกหลากหลายข่าวที่จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
ใช่ค่ะ บันเทิง ว้าว อัปเดต
เข้าสู่ว้าวอัปเดตในช่วงที่สองนะครับ มีอีกหลากหลายประเด็นให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน
ค่ะ
เริ่มกันที่นางเอกสาวของเราครับ คุณเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ล่าสุดเนี่ยมีมือดีนะฮะไปแอบถ่ายรูปตอนที่กำลังนั่งทานอาหารอยู่กับไฮโซกึ้ง
ค่ะ โอ้โห ได้ช็อตนั้นเลย
ได้ช็อตนั้นเลยลงในนิตยสารเล่มหนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ
รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันครับ
ค่ะ มาถึงข่าวข่าวของสาวคนนี้นะคะ สาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณค่ะ ถูกจับตามองว่าแอบปลูกต้นรักอยู่กับไฮโซหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยค่ะ ที่เพิ่งจะโสดไปหมาดๆหรือเปล่า ล่าสุดนะคะ ก็ได้มีการแชร์ภาพคู่ของสาวเจนนี่แล้วก็หนุ่มกึ้งค่ะ บนปกนิตยสารบันเทิงฉบับหนึ่งค่ะ ออกมาให้ได้ฮือฮากันในโลกโซเชียลนั่นเอง โดยเป็นภาพที่ถูกแอบถ่ายขณะที่ทั้งคู่นั้นนะคะกำลัง นั่งอยู่ในร้านอาหารเล็กๆ
ครับ
ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ งานนี้เนี่ยนางเอกสาวเนี่ยคงจะต้องมีการถูกจับตามองแล้วล่ะว่าเอ๊ะอย่างไรนะคะสำหรับ รูปในครั้งนี้นะคะ ก็ยังไงก็ถือว่ายังไงเราจะคงต้องติดตามกันต่อไป เดี๋ยวจะตามสัมภาษณ์คุณเจนนี่แล้วกันว่ารูปที่ถ่ายออกมานั้นนะคะ มีที่มาอ่าจริงหรือเปล่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรค่ะ
จริงหรือเปล่า เนาะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งประเด็นนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่คุณการวิภากรนะครับยื่นฟ้องหย่าสามีนักร้องชื่อดังคุณเสกโลโซไปเมื่อห้าเดือนก่อนเนี่ย
ค่ะ
ล่าสุดศาลได้ให้ทั้งคู่ไปไกล่เกลี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้เองนะครับโดยคุณเสกโลโซเผยผลการไกล่เกลี่ยว่าคุณการต้องการค่าเลี้ยงดูลูกทั้งสามคนเป็นเงิน
ค่ะ
เก้าแสน บาทต่อเดือนครับซึ่งตนมองว่าลูกยังเล็กไม่น่าจะต้องใช้เงินมากมายขนาดนั้นนะครับแล้วก็ยืนยันว่าให้ไม่ได้นะครับแต่บอกว่าก็เห็นใจนะแล้วก็เป็นห่วงเขาด้วยแต่เราทำในสิ่งที่เราพอจะทำได้ครับถ้าเขาขออะไรมาเยอะคงให้ไม่ได้ยกตัวอย่างเขาขอค่าเลี้ยงดูลูก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เก้าแสน บาทต่อเดือนเนี่ยซึ่งพี่คงให้ไม่ได้เด็กเขาคงใช้ไม่ถึงซึ่งพี่ก็รู้ดีอันนี้คุณเสกพูดนะครับ
อืม ค่ะ ส่วนทางด้านคุณการวิภากรนะคะ ก็เคยให้สัมภาษณ์ก่อนวันที่จะขึ้นศาลนะคะว่า ห้า เดือนที่แล้วเนี่ยนะคะ คุณเสกเนี่ยไม่ได้ติดต่อกับลูกนะคะ
ครับ
รวมไปถึงค่าเลี้ยงดูด้วยนะคะ ที่คุณเสกเนี่ยไม่เคยช่วยเลยนะคะ ตอนนี้ค่าใช้จ่ายเยอะ แล้วก็อยากให้เรื่องทั้งหมดเนี่ยจบไวๆนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ จากการไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ คุณการวิภากรก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมแต่อย่างใดค่ะ
มาถึงหนุ่มน้อยคนนี้กันบ้างดีกว่าครับกับหนุ่มคชา
ค่ะ
เอ เอฟ นะครับหรือว่าคชานนทนันท์นะฮะเผยว่าตอนนี้กำลังขยันซักซ้อมเพื่อคอนเสิร์ต iRadio Day อย่างหนักเลยนะฮะ
ค่ะ
โดยหนุ่มคชานั้นบอกว่าไร้ความกังวลครับแต่ยืนยันว่าจะทำการบ้านให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุดทุกเพลงจะเป็นเพลงสากลนะครับแล้วก็เลือกร้องตามความเหมาะสมด้วยในงานนี้ก็จะพบกับศิลปินมากมายทุกค่ายทุกแนวเลยครับโดยคอนเสิร์ตจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมก็คือวันพรุ่งนี้นะฮะเพราะฉะนั้นรายละเอียดเนี่ยติดตามได้ทางวิทยุของเครือ
ค่ะ
iRadio เนี่ยฮะ
ค่ะ
กลับไปไปทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องเพลงเพิ่มนิดหน่อยเพราะว่าเอ้ยตรงนี้มันอาจจะแบบมันอาจจะเอ้ยดูธรรมดาไปหรือเปล่าแล้วก็อยากจะกลับไปทำการบ้านมาให้ดีที่สุดฮะคิดว่าเพลงที่แต่ละคนได้ร้องน่าจะน่าจะเหมาะสมแล้วหลายๆคนน่าจะรู้จักกันสนุกแน่นอนครับนี่เลยฮะรายชื่อศิลปินที่จะมาร่วมงานนะฮะนอกจากนอกจากคชานอกจากต้นแล้วมีพี่พี่วงไม้มีพี่กบทรงสิทธิ์มีอีกหลายๆคนผมว่ามันคุ้มอ่ะ ฝากเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผม iRadio Day นะฮะเสาร์ที่จะถึงนี้ สามสิบเอ็ด มกราคมครับผมมาฟังเพลงกันนะฮะมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่สนุกฮะ
มาถึงข่าวคราวของพระเอกคนนี้กันบ้างดีกว่านะครับเรียกว่าหนึ่งในขวัญใจของสาวๆหลายคนเลยครับที่ต่างพากันเรียกร้องให้หวนกลับคืนสู่จอทีวีอีกครั้งสำหรับพระเอกหนุ่มวินทาวินเยาวพลกุลนะฮะที่หลังจากปลีกตัวออกจากวงการบันเทิงบินไปศึกษาร่ำเรียนและจนสามารถคว้าปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาจนสร้างความภูมิใจให้กับครอบครัวได้สำเร็จนะฮะล่าสุดแว่วมาว่าหนุ่มวินเตรียมพร้อมจะกลับมารับบทพระเอกอีกครั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แหล่งข่าวระบุว่าโปรเจกต์ละครเรื่องใหม่ของหนุ่มวินคือเรื่องนางเหยี่ยวรัตติกาลครับจากค่ายกันตนาซึ่งจะแสดงประกบคู่กับคุณจักรจันทร์คำสิริด้วยแหละครับ
ค่ะ ซึ่งตอนแรกละครเรื่องนี้นี่นะคะได้มีการวางโผของพระเอกต่างๆนะคะ
พระเอก อ่า
ไม่ว่าจะเป็นคุณฟิล์มรัฐภูมิคุณบิ๊กเอ็มลิขิตนะคะ
ครับ
แต่ว่าในสุดท้ายเนี่ยนะคะ หนุ่มวินเนี่ยแหละค่ะน่าจะเป็นพระเอกที่ถูกเคาะออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยละครเรื่องนี้เนี่ยนะคะจะกลายเป็นผลงานละครในรอบสี่ปีของหนุ่มวินทาวินเลยก็ว่าได้นะคะ
อืม
หลังจากที่ทิ้งท้ายไว้กับละครเรื่องดอกแก้วเมื่อปี
ครับ ดอกแก้ว
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วค่ะ แล้วก็บินไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศนั่นเองค่ะ อีกทั้งนะคะแทบจะไม่มีผลงานแล้วก็หรือว่าปรากฏตัวตามงานอีเวนต์หรือว่าสื่อต่างๆอีกเลยนะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะ หนุ่มวินก็ยังคงโพสต์รูปภาพนะคะ เวลาไปเที่ยวนะคะ พักผ่อนต่างสนุกสนาน
นี่
แล้วก็ตอนนี้เราก็คงคาดว่า หนุ่มวินเนี่ยคงจะชาร์จพลังอย่างเต็มที่แล้วค่ะ เพื่อที่จะกลับมาสู่วงการบันเทิงอีกครั้งนะคะ ยังไงสาวๆก็เตรียมกรี๊ดกันได้เลยนะคะ กับละครเรื่องนี้ที่เขาจะกลับมาในวงการบันเทิงค่ะ นี่เป็นไงบ้างคุณขาสำหรับข่าวบันเทิงวันนี้อัดแน่นมากนะคะ
ครับ
ทั้งรัก ทั้งเอ๊ะจะรักหรือเปล่านะคะ
เลิกเลิกรักเลิกเลิกรวมถึงพระเอกหนุ่มวินทาวินของเราที่กำลังจะกลับเข้าสู่วงการอีกครั้งหนึ่งหลังจากไปเรียนที่ต่างประเทศมานะฮะเดี๋ยวหลายๆคนตั้งหน้าตั้งตารอครับเพราะว่าห่างไปถึงสี่ปีด้วยกันเนาะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ ใช่เพราะจริงๆแล้วเออพอเขาหายไปเราก็เราก็ลืมไปเลยเนาะว่าเอ๊ะไม่ค่อยไม่ไม่ไม่เจอในหน้าหน้าเขาเรียกว่าอะไรหน้าหน้าวงการบันเทิงอ่าลืมไปว่าอ๋อไปเรียนต่อแล้วตอนนี้กลับมาแล้ว
ใช่ฮะ ใช่อ่ะเดี๋ยวรอติดตามชม
คิดถึงกันเลยทีเดียว
ครับอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ายังมีเรื่องราวแซ่บๆซึ่งบอกว่าหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมุมนี้ของดาราด้วยนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่
ค่ะ อืม ใช่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นมุมอ้อๆของดาราอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่อ่ะ พักสักครู่ครับ
บันเทิง ว้าวแซ่บ
ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง
ว้าวแซ่บ
ว้าวแซ่บ อย่างที่บอกว่าว้าวแซ่บวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากอีกแล้วครับซึ่งเป็นภาพของอีกบทเอ่อบทบาทหนึ่งของดารานะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ บทบาทหนึ่งค่ะ ใช่ซึ่งจะเป็นบทบาทในแบบว่าที่เราเคยผ่านกันมาทุกคนคือนั่นคือวัยเรียน
ใช่
อาจจะเป็นมัธยม
ครับ
ประถม <laughs> มีย้อนไปประถมนะคะรวมถึงยุคมหาลัยนั่นเองค่ะ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ
การบันเทิงแบบนี้ค่ะการเป็นศิลปินดาราเป็นเรื่องปกติที่เราจะได้เจอหลากหลายบุคลิกนะคะของศิลปินดาราค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นมุมสวยๆของเขานะคะในการในการทำงานนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นการถ่ายแบบเอ่ยนะคะการอาออกอัลบั้มเอ่ยอ่า
ใช่ครับ เป็นพรีเซนเตอร์ต่างๆนะเราอาจจะได้เห็นมุมนี้แต่ว่ายังมีอีกหลากหลาย
ใช่
character นะฮะที่
ค่ะ
เราคนดังบันเทิงในวงการบันเทิงของเราเนี่ยทำได้นะฮะ
อืมบางคนเนี่ยนึกภาพไม่ออกว่าดาราศิลปินเหล่านี้เนี่ยนะคะพอกลับมาใส่ชุดนักเรียนหรือชุดนักศึกษาแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไร
ซึ่งวันนี้เราก็มีภาพ
อ่า
เหล่านี้มาให้ดูด้วยนะครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะมีภาพนะคะมาให้ชมนะคะเป็นชุดนักเรียนนักศึกษานะคะ อ่ะก็จะเป็นศิลปินดาราเหล่านี้เลยนี่อันนี้เป็นภาพรวมก่อนนะคะคุณผู้ชมหนึ่งในนั้นมีพี่ตุ๊กกี้ด้วยนะคะนี่ใส่ชุดมหาวิทยาลัย
นี่ <laughs>
อ่าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะเริ่มกันที่สาวคนแรกเลยค่ะพี่อ้ำพัชราภาคุณขา
พี่อ้ำนี้ต้องขอบอกว่าอีกสี่ปีอายุจะครบสี่สิบนะครับ
อืม นี่
แต่ว่าพอกลับไปใส่ชุดนักศึกษาทำไม
เพิ่ง เหมือนเด็กเลยจริงๆนี่ยังไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้หน้าแก่หรือว่ายังไงเอามาต่อกันด้วยสามสาวคนนี้เลยค่ะมีสาวลิเดียพี่นุ่นนะคะแล้วก็เป็น
มันเด็กนะ <laughs> คริส
พี่คริสหอวังนะคะส่วนสี่สาวนี้โอ้โหใส่แบ๊วเหลือเกินค่ะจุ๋ยวรัตยานะคะจิ๊บปงฉัตรแล้วก็พี่โบวี่และ
หอวังครับ พี่ตุ๊กกี้
คนสุดสวยอ่าแล้วก็จะเป็นพี่ตุ๊กกี้ส่วนสองสาวนี้นะคะก็จะเป็นพี่โอปอลแล้วก็สาวพอลล่า
และอันนี้ ทำไมฟันเขาเยอะอย่างนั้นนะครับ
ไม่ไม่คุณขาอันนี้เป็นการแสดงไงคะนี่พอทำผมนี้ดูหน้าเด็กไปเลยนะดูสิชุดมหาวิทยาลัยนะคะ
อ๋อฮะ <laughs> ครับ
น่ารักมากจริงๆ
มีใครอีกไหมอ่านี่
นี่มีสาวเจนนี่ค่ะใส่ชุด
อันนี้จากละครเรื่อง
ประถมเอ่อมัธยม
มุตตามุนิน
อืมใช่มุตตามุนินแรงเงานะคะ
ยแรงเงานั่นเอง
น่ารักมากดูก็ดูเด็กไปอีกแบบมาถึงนักร้องเสียงดีกันบ้างค่ะอย่างหนุ่มสแตมอันนี้ก็มามาดก็ได้อยู่นะ
<laughs> ครับ นี่ตอนเรียนก็หน้าตีอย่างนี้แหละครับ
หน้าตีอย่างนี้แหละ
<laughs> หรือว่าเพิ่งมาตีไม่เนาะ
<laughs> นี่มาถึงคนนี้ค่ะกันกตถาวรเป็นยังไงล่ะ ใส่ชุดนักเรียนแล้วหน้าได้มากเลยอะคือดูเป็นเด็กมัธยมจริงๆอะนี่เราเชื่อว่าเป็นเด็กมัธยมจริงๆนะอ่า
โอ้โห ใช่ครับ
มาถึงคู่รักคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะพี่แต้ว
แล้วก็แฟนหนุ่ม
แฟนหนุ่มนะคะ ดูสิพอกลับมาใส่นะแล้วดูเด็กไปเลยอะ
เหมือนเด็กเหมือนเด็กนักเรียนจริงๆนะครับ
มาถึงคนนี้ขวัญใจของสาวหลายคนค่ะพอสลันพอได้กลับมาใส่ชุดมัธยมแบบนี้ โอ้โหดิฉันอยากจะกลับไปอยู่ม สี่ ม ห้าที่ตามกิ๊กที่ม หกอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาถึงนะคะมีสาวเจนนี่ใส่ชุดมหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็จะมีพี่อ้นสีพันธุ์ผมสั้นด้านข้าง
ซ้ายสุดคือพี่อ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะนี่
พี่อ้นก็ยังได้อยู่นะ
ได้อยู่อ่ะมาถึงจากคนนี้เป็นแต่งตัวเหมือนโรงเรียนครีสอ่ะอ่าเป็น
อืม สาวขวัญนั่นเองนะครับ
พี่พี่ขวัญนะคะ
เป็นอีกหนึ่งบทบาทอีกหนึ่งบุคลิกนะครับของนักแสดงในวงการบันเทิงของเรานะฮะ
ใช่ค่ะ อืมอย่าลืมขอบคุณที่มาด้วยคุณค่ะกับข่าวเก๋ๆแบบนี้ขอบคุณที่มาจากเอ็มไทยด้วยค่ะ
เรียกว่า ขอบคุณ ใช่ครับก็เดี๋ยวเวลามีเรื่องราวน่ารักๆแบบนี้เราก็จะเก็บมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนะครับนี่คือความบันเทิงที่เกิดขึ้นในรายการของเรากับ
ใช่ค่ะ
Wow Bunthoeng นะครับวันนี้เราสองคนขอบคุณทุกการติดตามรับชมด้วย
ค่ะ ค่ะ
สุขสุด สิ้นเดือนนะฮะอย่างนี้ก็ใครที่เดินทางไปไหนก็อย่าลืมระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัยกันด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเมาก็ไม่ขับนะฮะ
ค่ะ
หลังรายการของเราติดตามชมกับครบวันครบข่าววันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ